ครับเพื่อนครับวันนี้เรามาซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับเป็น ฮาเตลินะครับแต่ว่าเป็น16นิ้วนะครับรุ่นคอยาวนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันไหม้นะครับ ขดลวดไหม้ เดี๋ยวเราจะมาถอดหรือขดลวดกันดูนะครับว่า มันไหม้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กกันก่อนดีกว่า เสียบปลั๊กว่า มันมีอาการอืดหรือว่ามันเงียบกริบนะครับเรากดเบอร์เลย ปลั๊กเลยครับ แล้วก็ มาจับดูด้านบนนะครับ มันเงียบครับ น่าจะไหม้จริงนะครับเราก็ต้องถอดตะแกรงดูครับถอดปลั๊กออกครับผม อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นี้ครับก็ มารื้อซ่อมให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ ให้ใช้งานหนักครับเพราะว่าฝุ่นขึ้นเต็มเลย นะครับ นี่เราเปิดมาฝั่งนี้นะครับ ซ่อมพัดลมทุกครั้งต้องถอดปลั๊กแล้วก็ อย่าลืมใส่รองเท้าด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณ ทุกภาคด้วยนะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับ เหมือนอันนี้เหมือน ตัวนี้จะเสียนะครับเนี่ย ลักษณะเรา นะครับ ถ้าเราดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับเวลาเราขันนะครับมันจะดังมันจะหมุนตามมือแสดงว่า แกนไม่ค่อยดีแล้วครับ ดังแก๊กๆครับ ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นอย่างนี้ นี่คือปัญหาเลยครับ ไม่ออกนะครับแต่ว่าแกนหมุนตาม เราหยอดโซเล็กเข้าไปในรูนี้นะครับ ปล่อยให้โซเล็กมันกัด สักนิดหนึ่งนะครับ ช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ไม่เยอะมาก เสร็จแล้วเราก็ถอดตัวนี้ก่อนครับตัวนั้นยังไม่ออกนะเพราะว่าเมื่อสักครู่ลองถอดดูแล้วมันยังแน่นอยู่ ปล่อยไว้ก่อน สังเกตว่ามันจะมีรอยดำๆแถวนี้ครับ ดมดูเหมือนจะไหม้จริงครับผม เพราะเราจะได้กลิ่นไหม้ มันก็ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวดมดูครับผม แต่มันก็ไม่เหม็นนะครับไม่เหม็นกลิ่นไหม้นะครับแต่ว่าตัวนี้หลุดออกแล้ว ครับหลุดออกแล้ว นี้เราจะถอดออกแล้วจะดูตัวนี้นะครับว่า สายมันขาดออกจากขดลวดหรือยังนะครับ เดี๋ยวถอดจุกออกก่อนเลยครับผม ถอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับเพื่อนนี่ครับ สังเกตดูว่า นี่ครับ C 1.5 นะครับมันรู้สึกว่ามันบวมขึ้นนะครับแล้วก็ มันเต่งจน ทำให้ขดลวด ทำให้พัดลมมันหยุดหมุนนะครับเพราะว่า มันเสียแล้วครับผมนี่ครับ C บวมครับ นี่ครับ ขดลวดเราอาจจะอยู่นะครับแต่ว่า C นี้เสียแน่นอนเพราะว่า แตกครับผม ระเบิดเลยครับไม่ใช่ธรรมดานะครับระเบิดออกมาเลย นี่ครับโอ้โห เหลือเชื่อครับอยู่ได้ยังไงครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่คืออาการของซีแตกนะครับเพื่อนครับนี่ครับ หลายๆคนก็คงไม่คิดว่ามันจะแตกเยอะขนาดนี้นะครับแต่ผมก็ เพิ่งจะเห็นซีตัวนี้ครับที่แตกเยอะขนาดนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวระวังตรงนี้ขาดนะครับเผื่อขดลวดเรายังอยู่นะครับ เราจะ ทำการต่อแล้วก็ใช้กิ๊บล็อกนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งครับคือระยะชัก มันเยอะมากครับมันเยอะจน เหมือนกับมันแตกไปเลยครับเหมือนกับ บูชมันแตกไปแล้วครับ เยอะเกินไปครับผม ครับเพื่อนครับเราทำการถอดตัวนี้ออกครับ แกนก็ไม่ติดมากครับ โอ้ตัวนี้จะขาดแล้วเนี่ย โอ้โหมันขาดไปเลยครับเนี่ย อย่าให้ขาดเป็นอันขาดนะครับตัวนี้หลุดเลยครับ หรือเราจะมัดตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ น่าจะทำตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปหากิ๊บมาครับ สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปก่อนอันดับแรกเลยครับ คือถ้าขดลวดขาดเราก็หมดสิทธิ์ซ่อมต่อก็คือเราต้องไปทำขดลวดมาใหม่ นั่นเป็นงานที่ยากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ต้นทุนสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ขาด กับนี้เรามาทำขาดเองเราก็ต้อง เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็หาอะไรครับดันขึ้นมาเพื่อจะรัด ตรงนี้ไว้ จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า <coughs> แล้วก็ค่อยสอดออก สอดไป
ซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่เธอก็ขอร้องให้ดร.อลันสอนหนังสือให้กับเด็กพวกนี้และไม่ต้องไปเรียนร่วมกับเด็กธรรมดาคนอื่น เพราะเป็นธรรมดาอาจจะโดนเด็กพวกนี้แกล้งอยู่บ่อยครั้ง และในคืนวันนั้นหญิงก็ได้ถามเดวิดลูกชายของเธอว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ที่คลินิกแต่เดวิดก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดถึงเหตุการณ์นั้น และก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเดวิด
ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะรูดนี้ไว้ครับนี่รูดไว้ก่อน ปึ๊บโอเค
ก็ต่อว่าเด็กๆพวกนี้
โอเคแค่นี้ก็แน่นแล้วครับปลอดภัยไว้ก่อน ครับแค่ไม่ดึงออก เดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอดตัวนี้ออกนะครับเราหาอะไรก็ได้ครับมาลอง นี่ผมใช้อันบูทเก่าที่ทิ้งแล้วนะครับ เราก็ตอกไป อันดับต่อไปเราก็ใช้ตะปูเบอร์2นะครับ ตอกไป นี่ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตอกมาแล้ว แล้วก็ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการถอด น็อตออกทั้ง4ตัว เพื่อจะ มาดูแกนข้างในนะครับว่ามันสึกหรอหรือเปล่าแล้วก็เปลี่ยนบูทให้ลูกค้าด้วยนะครับ
เดวิดจึงเล่าว่าเขานั้นกำลังมองหาหลุมศพของเด็กคนนั้นที่ตาย ซึ่งเด็กคนนั้นก็เป็น
ส่วนซีตัวนี้เราก็ทิ้งไปเลยครับ
ก็บอกไปว่าเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่
นะครับแตกกินบวมแสดงว่าเขาใช้งานหนักมาก คืออาจจะไม่ปิดทั้งวันทั้งคืนเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านอย่างนี้ครับ เกิดการ ทำงานหนักเกินไป
นั่นก็คงเป็นเพราะว่าเขาได้เสียคู่หูของเขาไปนั่นเอง มันก็เลยทำให้
โอเค ออกแล้วครับผม กับผมเสร็จแล้วเราจะดึงข้างหลังก่อนนะครับ ก็ดึงบูทออก เราสังเกตดูบูท ดำปึ๊ดเลยครับแสดงว่าบูทสองข้างนี้เสียเรียบร้อยนะครับ นี้เราต้องเปลี่ยนบูทด้วยนะครับเปลี่ยนแกนด้วยครับเมื่อกี้แกนดำเนาะ พูดผิดนะครับแกนดำนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กัน สายยังดีอยู่ทุกเส้นนะครับไม่ช็อตนะครับ ไม่มีรอยช็อตโอเค ไม่มีรอยช็อตรอยไหม้นะครับสายดีอยู่ แล้วก็รัดเพิ่มอีกสัก2อันหรืออันหนึ่งนะครับ
ทางด้านของดรสุสานเอง พยายาม
ผมจะรัดเพิ่มไว้
ว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ตั้งครรภ์พร้อมกัน แต่ที่แน่ๆเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ได้มีเพียงแค่หมู่บ้านนี้เท่านั้นที่ยังประสบพบเจอ แต่ยังมีที่ออสเตรเลียและอีก2-3เมืองและเธอก็คาดว่าน่าจะเป็นการแพร่พันธุ์ของมนุษย์ต่างดาว
นะครับ
นั้นไม่เหมือนมีพ่อแม่แต่อาศัย
เสร็จแล้วเราจะมาเปลี่ยน บูทกันก่อนนะครับเราหาอะไรรองนี้ไว้ก่อนนะครับกันมันถลอก
เธอก็เอาศพตัวอ่อนใส่ แก้วไว้
พลิกมาทางนี้กัน
ช่วยเธอศึกษาหาข้อมูลและวิจัย
นี่เราก็ใส่ไว้กัน
แต่เดวิดก็ไม่ยอม
พลิกเพื่อจะ ดึงสายให้ยาวขึ้นนะครับทำงานให้ง่ายขึ้น เราคว่ำลงนะครับผม แล้วก็ใช้ไขควงกวักแบนนะครับ ตอกลงไปเพื่อจะเปลี่ยน โอเค พอตอกออกเสร็จแล้วก็หงายขึ้นนะครับ ตัวนี้อ้าว อันนี้โดนปลิอันนี้รู้เลยว่า โดนซ่อมมาแล้วนะครับเพราะว่านี่ครับ รอยตอกยับเยินเลยครับผมนี่มันตอนตอกยับอย่างนี้นะครับทำให้แกนสึกเร็วนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะนึกว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าตอกเละๆก็คือ ทำให้แกนมันสึกหรอเร็วครับแม้ได้เปลี่ยนแกนหรือบูทใหม่นะครับ
ดร.อลันก็ไม่ได้ตอบอะไร และก็ไปส่งเธอในที่ที่เธอต้องการจะไป ซึ่งนั่นก็คือโกดังร้างที่อยู่นอกหมู่บ้านไปไม่ไกลมาก และพ่อแม่ของเด็กทุกๆคน ก็ต่างคนต่างมาส่งเด็กๆในครั้งนั้นเลย
นะครับ เราเคาะให้มันได้ที่ก็ได้ครับแล้วก็ เวลาเราตอกเข้าไปอย่าให้กดยุบฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเราจะใช้ได้นาน เสร็จแล้วก็ไปหา <coughs> บูทมานะครับนี่บูทตัวนี้60 บาทนะครับ ครับฝากผมซื้อได้ครับตัวละ6 บาท 10 ตัวนะครับ
ก็ได้ใช้พลังวิเศษทำให้ชายหนุ่มนั้นขับรถแห่ง
ใส่เข้าไปเสร็จนะครับใช้บูทตัวเก่าใช้ฝาครอบตัวเก่านะครับ
ของดร.สุสาน
เอาอันนี้ก็ตอกเยอะเละหมดเลยครับ ไม่ <laughs> รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
บ้านที่ออสเตรเลียที่เกิดเหตุการณ์คล้ายกับที่นี่
นี่รอยช่างตอกเละแล้วครับ
ที่นั่นก็ถูกฆ่าตายหมดแล้วเพราะเป็นไปพวกนั้นรู้
<coughs> ก็
กำลังจะอพยพ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะตอกลงไป
ซูซานเองเธอก็โดนเรียกตัว
การตอกตรงนี้นะครับเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับโดยการให้ริมที่สุดนะครับ แต่เราจะไม่ตอกจนยุบ จนฝาครอบยุบนะครับ
ของเขาแล้วส่วนบาร่านั้นก็เช่นกัน และชายแม้ไม่ได้ให้ความเคารพกับดร.อลันในฐานะที่เขาเป็นพ่อแม้แต่น้อย
ถ้าเราเพื่อนที่อยากได้อะไรนะครับก็ฝากผมซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบูทแกน C นะครับ ผมก็คิดค่าส่งตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนซื้อเยอะๆนะครับจะได้ คุ้มในการส่งนะครับค่าส่งก็ไม่เกิน 50-60 บาทนะครับ ต่อครั้งนะครับแต่ถ้าซื้อเยอะมันก็จะคุ้มนะครับมันจะไม่ขาดทุน นะครับเพราะว่าค่าส่งก็ไม่แพงมากครับ ก็ อย่างเช่น C สัก10ตัวบูทสัก10ตัวแกน10ตัวอย่างนี้ครับ อย่างละ10นะครับมันจะได้คุ้มครับเพราะว่าเราไปซ่อมเพื่อหารายได้เสริมนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ เราใช้อันนี้งัดดูนะครับว่ามันแน่นไม่หลวมกอกแกกกอกแกก ก็โอเคใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ไว้ในตำแหน่งเดิม ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับทำเบาๆนะครับ ปิด <laughs> อย่างนี้นะครับ มือทำตา ก็ต้องมองด้วยนะครับเพราะว่ามันผิดนะครับ โอเค เมื่อเราใส่ไว้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนข้างหลังนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับข้างหลังเราถอดนี้ออกก่อน สำหรับเพื่อนๆที่ หัดซ่อมพัดลมนะครับก็ หนึ่งเลยต้องถอดปลั๊กนะครับสองต้องใส่รองเท้านะครับ อย่าลืมนะครับผม ขาดันไว้หน่อยก็ได้ครับ โอ้ตัวนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่รู้สึกว่าจะแน่นๆ โอเค นี่ครับ แล้วก็มาทุบเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนบูชข้างหน้าอย่างเดียวครับ อ้าวเอาเลย ครับเพื่อนๆครับก็ หลังจากที่ผมไปซื้ออะไรมานะครับตัวนี้ ไปซื้อที่บ้านหม้อนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่เป็นโทษนะครับเส้นละ5 บาทนะครับ นี่เป็น C นะครับ ตัวละ20 บาทนะครับ นี้ผมจะฝากไปที่ ภาคใต้ด้วยนะครับ5ตัวเนาะ แล้วก็จะมีแกนอีก5ตัว16 นิ้วนะครับ ตัวละ20 บาท ครับก็จะมี ฟิวหลอดแก้วนะครับ10ตัว แบบมีขานะครับ อย่างธรรมดาไม่มีนะครับ มีอย่างดีมานะครับตัวละ10 บาทนะครับ10ตัวเนาะ โอเค ทีนี้ผมก็จะ มาลุยในเรื่องของการ ใส่แกนนะครับ แล้วก็ อันนี้ลูกค้าสั่งมา5ตัวนะครับก็เดี๋ยวส่งไปให้นะครับ ก็ใส่แกนก็นี้ครับผม แล้วก็ถอดนี่ออกก่อน โอ้นี่แตกหมดแล้วครับนี่ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เราจะเอาแกนใหม่เข้าไปนะครับเอาตัวเก่าออกก่อน โอเคพอเคาะเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลย ครับ เคาะให้มันได้ ประมาณนี้นะครับคือเอาตัวเดิมมาวัดนะครับ ตัวนี้เสียนะครับเพราะว่ามันดำแล้วครับผมต้องเปลี่ยนเมื่อวานเราเปลี่ยนบูชไปแล้วครับหน้าหลังเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เจ้าตัว บูชยางนะครับเราจะใส่บูชยางเข้าไป ผมหาบูชยางก่อน หาบูชยางกันนะครับ ครับได้มาแล้วครับบูชยางนะครับเราก็2ตัวเนาะ ใส่เข้าไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังอย่างละตัว นี้เราก็เอายางตัวเก่านี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับเป็นแหวนรองเล็กๆนะครับแบบนี้ก็มีขายนะครับ ก็ใส่ด้านหน้าไป ครั้งที่แล้วที่เขาซ่อมไปนะครับปรากฏว่าระยะชักห่างเกินไปนะครับแล้วก็ใส่บูทเอียงนะครับ ทำให้เกิดการสึกหรอเร็วขึ้นนะครับเลยเสียเร็วนะครับ นี่น่าจะสั้นเกินไปแล้วข้อลงนิดนึง นิดเดียวนะครับ ครับให้มันเหลือช่องติดบูทไว้หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่นะครับโดยที่ วิธีการนะครับ แล้วก็หงายขึ้นเนาะ อย่าลืมทุกครั้งที่เราใส่บูทเราต้องหยอดน้ำมันจักรลงไป สองข้างเลยนะครับ โอเค เราใส่ดูแล้วดูระยะชักครับผม ปึ๊บเข้าไป เอาสายออกก่อนนะครับตรงนี้ เหมือนจะทับสายอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคสายต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ สำคัญนะครับระวังสายขาดด้วยนะครับ เราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่า สายไม่ขาดนะครับปึ๊บ นี่ครับ โอเคแล้วก็ใส่ด้านหลังเข้าไป ดูระยะชักด้วยครับถ้าเกิดมันแน่นไปเราต้องตัดบูทนะครับหรือหาบูทสั้นกว่าเดิมมาใส่นะครับ ก็ลองดึงดู นี่ครับมันเยอะครับเนี่ย นะครับ แบบนี้เราต้องลองเพิ่มนะครับเพราะมันเยอะ เราจะลองด้านหน้านะครับเพราะว่า ด้านหน้าอ๋อเราลองด้านหลังนิดนึงโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนบูท ด้านหลังเรา เป็นตัวสั้นแบบนี้มาใส่นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวยาว ยาวขึ้นนิดนึงนะครับนี่ยาวขึ้นนิดนึง เราใส่เข้าไปดูก่อน ถ้ายังไม่ได้อีกเราต้อง เสริมนะครับเราต้องเสริมเพราะว่าระยะชักมันห่างไป โอเค ใส่เข้าไปครับ มาตรงนี้ชอบเข้ามาตรงนี้จังเอ้ย นี่ครับดูชักดูครับ นี่ครับ โอเคได้แล้วครับผมนี่นิดเดียวได้แค่นี้พอโอเค ได้เสร็จแล้วก็ ทำการ ใส่น็อตเลยครับผม เดี๋ยวเทไว้ตรงนี้เลยดีกว่าน็อตเรา นี่ครับจะจับง่ายๆน็อตครับ น็อตจะมี4ตัวนะครับเทคนิคการใส่เดี๋ยวจะบอกนิดนึงนะครับ ครับผมก็หมุนจนมันไม่ไปครับทั้ง4ตัวเลยนะครับ นี่ครับ อย่าให้หลวมนะครับพอหลวมแต่ว่าน็อตคลายออกนะเวลาพัดลมมันหมุนใช้ไปนานๆนะครับ น็อตคลายออกก็มีผลนะครับทำให้แกนมันเบียดนะครับ หมุนตามได้ 3-4 รอบแค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ หาอะไรรองก่อนนะครับ นี่ผมใช้ บูทเก่านะครับที่ ลูกตุ้มเก่านะครับลูกตุ้มเก่าๆที่ ไม่ใช่ใช้แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ C กันครับ C ก็ เป็น C 1.5 ไมโครนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอยากจะได้ก็สั่งซื้อที่ผมได้ครับ10ตัวกันไปจะคุ้มนะครับก็ ตัวละ20 บาทนะครับนี่ครับ 1.5 ดูตรงไหนนะครับดูง่ายๆเลยครับนี่ 1.5 UF ตรงนี้นะครับ ทุกตัวจะมีนะครับถ้า2ก็คือ2 UF ไปเลยนะครับหลายคนสงสัยมาเนาะ แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับ ปักกีเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาปักกีหัวแรงเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆครับผมก็
แต่ละสัปดาห์ก็แตกต่างกัน
ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกอบ C เข้าไปนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่น็อตใส่อะไรเรียบร้อย
ความร้อนในช่วงกลางวันอาจสูงถึง 45 องศา ผักตบชวาสุดท้ายก็หายไป
แล้วก็ใส่แกนนะครับแกนหมุนดีคล่องตัวนะครับแล้วก็ใส่
น้ำสูญเสียสิ่งปกป้อง
ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะมาประกอบแล้วก็
เมื่อพวกมันเน่าเปื่อยพวกมันจะกลายเป็นปุ๋ยให้กับทุ่งหญ้าที่เติบโตขึ้นใหม่
test พัดลมดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ลองเสียบปลั๊กนะครับ
เป็นที่เชื่อกันว่ากีแรมีสมองของสัตว์เล็กมาที่พัฒนาแล้ว
เราจะมา test กันดูนะครับว่า
ที่จริงแล้วมันอวัยวะที่ฉลาดมาก
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะดูว่าพัดลมมันหมุนปกติหรือเปล่านะครับ กดเบอร์1ดูครับผม โอเคเบอร์1หมุนนะครับปกติดีนะครับ
นอกจากการเคลื่อนไหวแบบหลบซ่อน
เบอร์ 2ครับ
มันยังมีการสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมด้วย
เบอร์2 แรงปกตินะครับเบอร์3ครับ
การตัดสินใจของมันมักจะมาจากการวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ
เบอร์3 แรงใช้ได้นะครับปกติเลยครับลองกดสายดูครับผม อ้าวสายเสียนะครับ สายเสียนะครับดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ โอเคนะครับทุกอย่างปกตินะครับนอกจากสายนะครับทีนี้
เกมของเผ่าพันธุ์ วรยุทธ์แยกกายขึ้นมา
หลายคนบอกว่าอ้าวสายเสียเราทำไงล่ะทีนี้ครับซ่อมยังไงดีกัน
ให้อันตราย อย่างการเอาเศษไม้มาปิดจมูกไว้ในช่วงน้ำลงของปลา
เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับในการซ่อมสายนะครับตัวสายมันเสียตัวไหนนะครับเราก็ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับอันดับแรกเสร็จแล้วก็มาถอดข้างหลังออกนะครับ
นี่เป็นวิธีที่แสนฉลาดในการหลอกเหยื่อให้เข้ามาใกล้
ครับเพื่อนครับเสร็จแล้วเราก็ต้องถอดคาปากับตัวนี้ออกก่อนนะครับ ครับผมเราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ
เมื่อน้ำกลับมา
ครับเราก็ถอดน็อตออกเลยนะครับแล้วก็ดึงฝาออกนะครับผม
ประชากรก็อพยพข้ามบินเข้ามาหลาย
เรามาดูกันครับดึงฝากันออกปุ๊บอย่างนี้นะครับ มันจะมี
แต่ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาระหว่างที่เกิดน้ำท่วมและพื้นที่นี้จมน้ำอยู่
ลูกปืน2ลูกตรงนี้ครับระวังมันกระเด็นหายนะครับถ้ามันหายแล้วเราจะ
ฝนที่ต้องลงมาพร้อมกันกลับมาช้า
หามันไม่เจอนะครับ
แสงแดดแผดเผาหนองน้ำ
ส่วนมากที่มันเสียนะครับเป็นเพราะว่าแกนตัวนี้นะครับ
จนทำให้น้ำระเหย โดยไม่มีน้ำฝนเติมลงมา
มันหักหรือมันสึกหรอนะครับ เกิดการไม่เกาะด้านล่างนะครับทำให้
แพนทานาลจึงอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก
มันไม่หมุนนะครับ หรือมันดังแก๊กๆนั่นเองนะครับ การเพื่อนวิธีการเอาออกนะครับ
ภาวะโลกร้อนและการทำลายป่าในแอมะซอน
<coughs> เราจะหาผ้ามาอย่างนี้นะครับ
ทำให้การก่อตัวของเมฆเกิดขึ้นน้อยกว่าในอดีตมาก
อย่างนี้เนาะ นะครับ
และรูปแบบของฝนแปรผัน
คุมไว้นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ลงครับ มือหนึ่งเรา
เส้นทางของน้ำบนท้องฟ้าเปลี่ยนไป
อันนี้นะครับ อย่าให้ลูกปืนกระเด็นออกจากบริเวณนี้นะครับนี่ครับ
จึงพัดผ่านมายังท้องทุ่งของแพนทานาลช้าลง
ดันออกนี้
และสมดุลที่เสียนี้ส่งผลต่อระบบนิเวศแห่งนี้ซึ่งต้องพึ่งความแม่นยำของนาฬิกาภูมิอากาศ
ดันออกเสร็จนะครับ มันจะมีลูกปืน2 ลูกนะครับตกลงมาอย่างนี้ครับ กับสปริงอีก1ตัว นะครับสปริง1ตัวกับลูกนี้ระวังหายนะครับเพื่อนครับ
ถ้าต่ำกว่า 31 องศา
ครับเพื่อนครับ ลูกปืนที่อยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ
ก็จะเป็นตัวเมียเท่านั้น
อันนี้ก็ เป็นตัวหนึ่งที่สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะ
ฝนเทกระหน่ำลงมาไม่หยุดหย่อน
ใส่ลงไปนะครับ
ถ้าตกต่ออีกไม่กี่นาทีทุกอย่างจะจมอยู่ในน้ำ
นี่ครับ ไม่ยากนะครับนี่
และรังที่มันพยายามสร้างมา
เรียบร้อยครับผม แล้วก็ขันน็อตเข้าไปในตำแหน่งปกตินะครับ
ก็อาจจะไม่รอดได้
เมื่อกี้เราน็อตวางไว้ไหน นับก่อนนะครับน็อตหาย
กบไข่อย่าง
ครับผมแค่นี้เองครับ ก็
ไข่ใช้เวลาเกือบ 90 วัน
ทีนี้เราก็ประกอบใส่
และในช่วงเวลานั้นนักล่าสารพัดชนิดจะพยายามหาทางต้อนปีกไข่
ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่า
รังที่ถูกสร้างอย่างใส่ใจ
อันนี้เราต้องใส่ให้ลูกค้าด้วยครับเพราะว่าของเดิมมันมาอย่างนี้เนาะ
เป็นสิ่งเดียวที่รับประกันความปลอดภัย
นี่ก็ใส่อย่างนี้ไป นี่ครับ ใส่ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไป เรียบร้อยครับผม
ที่ใหญ่ขึ้นของหนองน้ำทำให้การประชันตัว
ครับทดลองดูแล้วนะครับก็
และการล่าเป็นเรื่องยาก
ไม่ครบรอบนะครับ เพราะว่า
นกเหล่านี้เป็นเหมือนอาหารว่างสำหรับตัวผู้ที่กำลัง
มันหมุนแล้วก็พอรอบครึ่งแล้วมันจะดังแก๊กๆมันก็คล้ายกับว่า
การบินระเบิด เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด เนื่องจากในอดีตอันยาวไกล
เฟืองตัวใหญ่นะครับนี่ครับ
บรรพบุรุษของพวกมันขนาดใหญ่ทำให้พวกมันไม่มีผู้ล่า
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราถอดออกดูใหม่ครับลองเปลี่ยนอะไรดูนะครับลองเปลี่ยนตัวนี้ดูเดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูนะครับ ครับเพื่อนครับก็เปลี่ยนที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มันทดลองกันนี่ตัวเก่านะครับนี่ผมเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็จะเปิดดูนะครับ
ไม่เปิด
นี่กดลงมานี้นะครับ ถ้าสายได้นะครับ มันต้องสายครบรอบครับ มันจะมาติดที่ตรงนี้ครับ ตรงที่เราขันน็อตนะครับ
ไม่เปิด
นี่ครับจะดังแก๊กๆอยู่นะครับ ยังดังอยู่นะครับ ผมติดอยู่เลยนะครับไม่ไปแล้วทีนี้ ติดหลายที่เลยครับผม เพื่อนครับเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เลย ไม่ใช่ตัวใหม่ครับพยายามเอาตัวเก่ามาครับมาเปลี่ยนใส่นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับเพื่อนๆครับมากดสวิตช์แล้วกดปุ่มสายดูนะครับ ปรากฏว่าก็โอเคครับใช้ได้ปกตินะครับสาย เต็มรอบนะครับหมุนไปแล้วก็หมุนกลับได้เต็มรอบ ครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับพัดลมฮาตาริ16 นิ้วนะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ผมใช้ยำอะไรนะครับคือไปเอาของเก่าที่ตัวมันดีอยู่นะครับ มาใส่แทน แล้วก็ ไม่ต้องไปซื้อของใหม่มาใส่นะครับเท่านี้ เราก็ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ16 นิ้วกับ 14 นิ้วใช้ด้วยกันนะครับสำหรับแกนสายนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยน C แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนบูทนะครับ นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม